<coughs> บางเทื่ออยากถามก็บ่ได้ถาม เพราะหลวงตาก็บ่ได้อยู่จังซี่นะ มีแม่ชีมีบ่ แม่พราหมณ์มีบ่ พ่อพราหมณ์มีบ่
การที่บวชไม่พระไม่ครบ 10 คนนะครับ แต่ทีนี้
พระบ่ครบบ่ หลวงตาไปสอบอุปัชฌาย์เนาะ เพิ่นฝากแล้วฝากอีก อย่ามักง่ายนะว่าที่อุปัชฌาย์นะ ต้องให้ครบ ประเทศไทยเรานี่เป็นมัธยมประเทศทั่วประเทศเลย ไม่ใช่ปัจจันตชนบท ความหมายของเพิ่นก็ว่า เราหาพระง่าย ตำบลหนึ่งมันก็มีเยอะอยู่แล้ว หรืออำเภอหนึ่งมันก็มีเยอะอยู่แล้ว เป็นร้อย 200 มากกว่านั้น แล้วก็ <coughs> พระพุทธเจ้าได้ไว้ว่า <coughs> ที่หาพระยากเป็นยังไง ฟังตัวนี้เด้อ สมมติว่าอยู่คนละฝั่งน้ำก็ไม่มีเรือข้าม นี่หาพระยาก ถ้าว่าอยู่ไกลกันก็ไม่มีพาหนะพาไป เดินไปก็ 4 วัน 5 วันจึงจะถึง อันนี้เรียกว่าพระหายาก แต่ในเมืองไทยของเรานั้นง่าย ขนาดโทรนิมนต์อยู่กรุงเทพฯ ก็ได้อยู่ อะโหล นั่งเครื่องมาเด้อ เพิ่นว่า เห็นบ่ ชั่วโมงเดียว 55 นาที จากกรุงเทพฯ ถึงอุบลแล้ว ก็ได้ ไปอ้างแนวอื่นบ่ได้ พระพุทธเจ้าเพิ่นตรัส ครับ จะไปอ้างว่าอย่างโน้นอย่างนี้ไม่มีเงิน ไม่มีอะไรต่างๆ บ่ได้ ครับ จังซี่นะ อันนี้หลวงตาไปสอบพระอุปัชฌาย์มา อย่ามักง่ายนะว่าที่พระอุปัชฌาย์นะ ประเทศไทยเราเนี่ย อะโหล โทรเอาก็ได้ เพิ่นก็มาเอง ถวายค่าน้ำมันเพิ่นเท่าหั้นหนึ่ง <coughs> ครับ ถ้าสักนัดเพิ่นไว้จักมื้อสองมื้อก็ได้จังซี่นะ มันหาพระบ่ยากจักหน่อย รถก็มี เรือก็มีครับ แต่น้ำก็มี สะพานไว้ข้ามไปเมืองลาวนี่ก็หลายบ่อนแล้วนี่ เมืองอุบลอย่างเดียวก็ดี เห็นบ่ มันสิหน่อย นครพนมก็มี แล้วก็แถวหมู่นี้ก็มี จังซี่นะ เพิ่นก็เลยปรารภอย่างซั่น เข้าใจเนาะ ครับ จังซี่นะ อุปัชฌาย์บางรูปว่า เฮาเป็นบ้านนอกดอก เพิ่นว่า อันนี้บ้านนอกเพิ่นว่าปัจจันตชนบทคือบ้านนอกเพิ่นว่าจังซี่แต่ความหมายแห่งพระวินัยข้อนี้บ่แม่น หาพระยากอเมริกานี่หาพระยากครับ เป็นปัจจันตชนบทตามหลักพระวินัย ครับมันไกลกันอีหลี ครับจังซี่เป็นต้น อ้าวเข้าใจเลยตัว อ้าวมีอย่างอีกบ่
หลวงตาคะ มันเจ็บกระดูกเป็นกระตุก เป็นอะไร
ใช่ก็
เจ็บกระดูกเป็นกระตุกอะไร มันเจ็บกระดูกสันหลังนะ
เจ็บกระดูก
โดยค่ะ
โอ้ย ก็ธรรมดาตัวแหละแม่ชี
ที่นอนกำหนดมาเรื่อยๆมัน
ฮะ
กำหนดมาเรื่อยๆมันก็ติดอยู่หลายนี่ค่ะ
ว่าได้เกาะ
ติดอยู่หลายอันนี้เดือนมันกระตุกน้ำนะคะ มันเจ็บสันหลังนี่มันใช่อย่าง
เจ็บกระดูก
โดยค่ะ
แล้วมันเป็นจังไดต่อ
มันก็เป็นกระตุกนะคะ
กระตุก
โดยค่ะ
หั่นก็บอกหลวงตาได้อยู่หั่นดิสัน เอ้า สงสัยหม่องใด
อัน
เจ็บกระดูกอะเจ็บหนอ
กำหนดจังไหนค่ะ
เจ็บหนอเสียตัว
ค่ะกำหนดจุดนั้นค่ะจุดมันเจ็บอยู่ค่ะแต่ว่ามันก็ เป็นสภาวะคือจังมันเป็นคือเก่าเป็นแบบ คือโยกไปโยกมาคือจังเอ็น
ฟังเนาะ อย่าว่ามันเป็นคือเก่าแม่จี้เด้อ
โดยค่ะ
คันผู้ใดเข้าใจเป็นคือเก่าแสดงว่าสมมุติสัจจะ ยังไม่มีปัญญาในภาคปรมัตถสัจจะ
โดย
พุทธเจ้ามันตรัสไว้สิ่งใดดับแล้วจะไม่เกิดอีก รู้สึกเจ็บดับปุ๊บ โตอันดับแล้วหันบ่เกิดอีก ของใหม่เกิด จังสินะ เพิ่นให้เข้าใจจังสิ คันผู้ใดว่าของเก่าจังได๋ก็ สิว่ารำคาญไปจะสะได้บัดนี้ เห็นบ่เจ็บโดนแท้ๆจังสินะ เด้อ เพราะฉะนั้นตัวใดสมมุติว่าเจ็บปุ๊บดับปั๊บแล้วก็จบตรงนั้น คันเจ็บอีกรู้สึกเจ็บอีกอะตัวใหม่บ่แม่นตัวเก่า เข้าใจซ้ำนี่แหละก็พอ เด้อ ดีละล่ะเอามีอะไรอีกไหม
ขอโอกาสครับหลวงตา วิธีเอาบาปออกจากจิตในหลวงตา คือเวลาเราภาวนามัน แบบ บาปเก่าที่เราเคยทำในอดีตนะหลวงตามันจะโผล่ขึ้นมา
ยังงงอยู่ ว่าไม่ก็หนะ
วิธีเอาบาปออกจากจิตนะหลวงตา
โอ้ เอาบาปออกจากจิตบ่
ครับ
โอ้ <coughs> เอาฟังเด้อ การเอาบาปออกจากจิต มีอยู่สาม หลัก หนึ่ง เมื่อบาปเกิดก็เอาออกทันที สอง เจริญสมาธิ เมื่อสมาธิเกิดขึ้น ย่อมข่มบาปไว้ ไม่ให้มันเกิด สาม สมุเฉทประหาร มรรคผลพระนิพพานเกิด บาปจึงหมดไปจากจิตตามกำลังของมรรคนั้น บัดนี้ฟังข้อปฏิบัติบัดนี้ ผู้ใดใครก็ตามเคยทำบาปมา บาปทางกายก็ตามทางวาจาก็ตาม เว้นอนันตริยกรรม เราสามารถแก้ไขเอามันออกได้ ไม่เกินความสามารถ ว่าจังไดก็บ่เกินความสามารถ เพราะอย่างพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสไปว่า วิริเยนะทุกขมัจเจติ คนจะล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร ความเพียรมีอยู่ณที่ใด กับบุคคลใด ย่อมสำเร็จ แน่นอน นี่เพราะฉะนั้นนั่นแต่ว่ามัน ต้องทำความเข้าใจ ถ้าเป็นสมุเฉทประหาร การละบาปการทำลายบาปการเอาบาปออก ถ้าสมมติว่า <coughs> เราเคยทำบาปมา เคยลักเคยฆ่าสัตว์มาสมมตินะ100 ตัวสมมติ เอาไก่10 ตัวเป็ด10 ตัว และปูปลาอะไรต่างๆอีก80 ตัวเป็น100 ตัวสมมตินะ ถ้าสมมติว่าเราเจริญภาวนาไปตามลำดับ นึกแวบขึ้นมาเคยฆ่าไก่ว่างั้นนะ สมมตินะ อย่างนี้บ่ล่ะ นึกเห็นภาพที่เราเคยฆ่าไก่ มันคิดขึ้นมา ถ้าผู้ใดไปปรุงแต่ง เราไม่น่าฆ่ามันเลยอะไรต่างๆโอ้จังตันจังจี ปรุงแต่ง อารมณ์นั้น เกิดความไม่สบายใจ เกิดความเคืองใจ เป็นทุกข์ใจสมมตินะ อันนี้เรียกว่าอุทธัจจะกุกุจจะกิเลสปริยุทธานกิเลสเป็นเช่นนั้น อันนี้คือนิวรณ์ธรรมข้อที่สี่ อุทธัจจะแปลว่าฟุ้งซ่านพอนึกถึงบาป กุกุจจะเกิดความไม่สบายใจ ถ้าผู้ใดเป็นอย่างนี้แสดงว่า เป็นไปตามอารมณ์ที่เกิดขึ้น หลงอารมณ์ที่เกิดขึ้นเรียกว่าปฏิบัติธรรมะยังไม่เข้าใจ นะยังไม่รู้นะยังไม่เข้าใจนะ เมื่อมันฟุ้งขึ้นมาแล้วทีนี้ ก็เกิดความไม่สบายใจ พอนานไปนานไปมันก็คลายออกคลายออกเบาออกเบาออกก็หายไป บาปนั้นก็จมลงสู่ภวังคจิตเหมือนเดิม ภวังคจิตก็เก็บรักษาบาปอันนั้นเอาไว้ 100% คือ 100% เหมือนเดิม นานๆโผล่อุ้ยตายแล้วเราเคยฆ่ากบ <laughs> โอ้ยเพิ่นว่า สันผ่าใส่หัวกบ ขาหน้ามันก็หมกปั๊บโหลดมันเจ็บหัวมัน แต่ยังสันผ่ายังใส่ต่ออีก เคยไหม หลวงตานี่คักเติมมองเนี่ย เห็นบ่ ตีจะว่ามันตายพูดเลยว่าท่านเถาะทับหัวมันนั่น พอแบบขึ้นมาปุ๊บ เพิ่นว่าบาดเนี่ย โอ้ยเฮาขากบ บ่สบายใจมัน คิดไปคิดมาคิดไปคิดมาปรุงแต่งอีก จนในที่สุดนานไปนานไปนานไปก็เบาลงเบาลงก็คลายออกไป บาปที่ฆ่ากบ ก็จมลงสู่ภวังคจิตภวังคจิตก็เก็บรักษาการฆ่ากบคือบาปอันนั้นเอาไว้ต่อไป ทั้งหมดเป็นอย่างนี้ใครก็ตามเป็นอย่างนี้นะจำหลักไว้นะ เวลาใกล้จะตาย นึกถึงการฆ่าไก่ก็ดีฆ่ากบก็ดีเป็นต้น เมื่อนึกถึงการฆ่ากบฆ่าไก่ บาปเกิดร่วมกับจิตตายเพราะจิตดวงนั้น แวบเดียวถึงนรกพับเลย เห็นบ่ อื่นๆเหมือนกันนะ ญาทานล่านี่เพิ่นถามเนี่ยคนมาจากต่างประเทศเพิ่นเนี่ย มาจากประเทศลาวครับ กำลังเรียนบาลีอยู่เนี่ย เห็นบ่ ญาทานเนี่ยญาทานน่ะ ญาทานล่าน่ะ ถามปัญหาเดียวนี้ จะชี้แจง เนาะ มันจบลงได้ยากเพราะฉะนั้นฝากไว้ตรงนี้ก่อนนะ แต่ว่าวิธีที่ถ้าเป็นดังที่หลวงตาพูดอันนี้บาปจะไม่หมดเลยจนกว่าจะลงนรกเปรตสุรกายสัตว์เดรัจฉาน พระเดชพระคุณหลวงพ่อฆ่าไก่ตัวหนึ่งต้องถูกเขาฆ่าเรา500 ชาติ เพราะฉะนั้นจากสัตว์นรกเกิดตายเกิดตายเกิดตายอะไรต่างๆไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานพอเกิดมาปุ๊บเขาก็ฆ่าเกิดมาปุ๊บเขาก็ฆ่าจนกว่าจะถึง500 ชาติ จึงจะหมด ถ้าบุญบางอย่างให้ผลมาเกิดเป็นคน บุคคลนั้นก็จะอายุสั้นพลันตาย เห็นไหมเศษบาปยังติดตามมานะ พอมาเกิดในครรภ์แม่แม่ก็เตรียมตัวฆ่า เห็นไหม ที่เขาเห็นนั่น หลวงตาอ่านหนังสือพิมพ์สมัยอยู่บ่อเจเนงนั่น30 กว่าปีมาแล้วนะ ปีหนึ่งพอส่งท้ายปีเก่าเนี่ยเขาก็จะมีคอลัมน์อะไรต่างๆของเขานะหลวงตาก็อ่านดู มารหัวขน ที่รู้จักนะ400,000 กว่า 500,000 กว่าบางปี ที่ฆ่าเด็กน้อยในครรภ์นะ สุดที่ไม่รู้ก็อีกต่างหาก เห็นไหม จนกว่าจะหมด เศษบาปนั้น ดูสิตัวเดียวนะนี่ แต่ถ้า100 ตัวนะ จะเท่าไหร่ล่ะ ทีนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านลาท่านถามเนี่ยยังขอฝากไว้เด้อ ถ้าใครก็ตามนึกถึงบาป มันแวบเดียวขึ้นมาเห็นกำลังเราเคยฆ่าสัตว์สมมตินะ ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม ลูกเขาเมียเขาผัวเขาหรือนอกใจผัวนอกใจเมียมา หรือเคยด่าเคยโกหกเคยดื่มสุราเมรัยเป็นต้น ถ้าสมมติว่ามันนึกแป๊บขึ้นมาถึงการกินเหล้าเอาสมมติ ก็เหมือนทำเหมือนกันกับเราเห็นหญ้าอยู่นาของเราทุ่งนาเรา ถ้าเราไม่ต้องการหญ้าเราก็ถอนออกเสียทิ้งเสีย ถ้ามันเกิดขึ้นมาอีกเราก็ถอนทิ้งเสีย มันจะค่อยหมดไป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  ข้อนี้ฉันใด บาปที่เราเคยทำไว้ เมื่อมันเกิดขึ้นมาเราก็เอาออก แต่วิธีเอาออกนั้น <coughs> ต้องใช้หลักวิปัสสนาภาวนา นะมีหนทางเดียวนี้นะ นึกถึงบาปที่เคยทำเอานึกถึงกบ เอาย้อนมากบนะ พอนึก แป๊บขึ้นมาแล้วเราเคยฆ่ากบ ถ้าเราภาวนาพองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนออยู่ให้ทิ้งพองทิ้งยุบ นอนอยู่ก็ตามนั่งอยู่ก็ตามทิ้งนะ เอาสติออกจากท้องพองท้องยุบ นึกมาที่ต้นจิตคือหัวใจเนี่ย ใต้ราวนมข้างซ้ายนี่ตรงหัวใจเต้นตุ๊บ ตุ๊บตุ๊บตุ๊บอยู่นี่ แล้วก็นึกให้เป็นวงกลมตรงที่หัวใจเต้นนะเท่าเหรียญ5เหรียญบาท กำหนดเอาสติไปกำหนดลงตรงกลางแห่งวงกลมนั้น แล้วคิดหนอ พอเห็นกบปุ๊บก็คิดหนอ พอมันคิดถึงกบดับไหมคิดถึงกบดับไหมคิดถึงไก่ดับไหมเป็นต้น กำหนดสำเนียกรู้สำเนียกรู้เฉยๆนะอย่าอยากให้มันหยุดคิด ไม่อยากให้มันคิดอันนั้นเป็นทางแห่งความทุกข์ ไม่ใช่ทางดับทุกข์นะ เพราะมันเป็นไปตามอำนาจของตัณหา เห็นไหม ถ้าไม่อยากให้มันคิดถึงบาป เมื่อบาปเกิดขึ้นอยากให้มันหายผิดหมด วิธีปฏิบัติย้ำอีกพอมันนึกถึงบาปปุ๊บทิ้งพองยุบนึกมาจุดนี้ คิดหนอ ลงไปสำเนียกลงไปพอคิดปุ๊บดับไหม พอคิดขึ้นมาอีกก็คิดหนอ ลง พอคิดปุ๊บดับไหมแล้วคิดอีกดับไหมเกิดดับเกิดดับเกิดดับไหมไอ้นั่นมันนึกถึงกุ้งก็ดีนึกถึงหอยก็ดีนึกถึงกบก็ดีนึกถึงไก่ก็ดีเป็นต้น พอนึกแวบขึ้นมากำหนดปุ๊บดับไหมแล้วเกิดอีกดับไหมเกิดอีกดับไหมเกิดดับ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 ไหม ถ้าผู้ใดเห็นชัดอย่างนี้ บาปที่เคยทำมาสมมตินึกถึงฆ่าไก่ ก็คิดหนอ ลงไปสำเนียกลงไปมันดับไหมแล้วคิดอีกมันก็จะหมดไปสิ้นไปสูญไปหมดไปสิ้นไปสูญไปหมดไปสิ้นไปสูญไป เมื่อเรากำหนดเห็นชัดเท่าไหร่ เห็นมันเกิดปุ๊บดับปั๊บเกิดปุ๊บดับปั๊บบางครั้งบางคราวมันวุบลงไปเลยบางทีมันเย็นวับลงไปก็ตามเป็นต้น ถ้ามันเป็นอย่างนี้ไม่นาน เมื่อมันหายวับไป เราก็พองหนอยุบหนอต่อไป ไม่ต้องไปวุ่นวายไม่ต้องปรุงแต่งจำหลักอันนี้เอาไว้ เนอะ นานๆถ้ามันโผล่ขึ้นมาอีกทีนี้ นึกถึงไก่ตัวนั้นแหละสมมตินะนึกถึงกบตัวนั้นแหละ ถ้ามันนึกขึ้นมาอีกถ้าเราสังเกตนะ เราจะเห็นว่าบาปเนี่ยมันเหลือนิดเดียว เหลือไม่มาก พอแรกๆนี่ถ้าเราไม่เคยเอาบาปออกเลยนี่พอนึกถึงบาปปุ๊บมันจะกุ่นกุ่นอยู่ในใจบางทีก็ไม่สบายใจบางทีก็ปรุงแต่ง พูดง่ายๆคือไม่สบายใจ เห็นไหม แต่ถ้าหากว่าเราเห็นมันเกิดดับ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 เกิดใช้ความเพียรเอามันออกอยู่อย่างนี้ เมื่อมันเบาลงเบาลงหายวับไป <coughs> นานๆโผล่ขึ้นมาอีกกำหนดอีก เราจะรู้สึกเลยว่า มันเหลือไม่มากเบาลงเยอะเห็นไหม สบายใจขึ้นเติบแล้วเพราะว่า เห็นไหม อันนี้คือบาปมันค่อยหมดไปหมดไป แล้วเราก็กำหนดอีกคิดหนอ คิดหนอถ้ามันเป็นเพียงคิดนะ แต่ถ้าหากว่า ไม่สบายใจจำหลักไว้นะ เปลี่ยนคำบริกรรมใหม่จากคิดหนอไปเป็นไม่สบายใจหนอ ไม่สบายใจหนอ ไม่สบายใจหนอไม่สบายใจหนอ รู้สึกไม่สบายใจก็ไม่สบายใจหนอลงไปดับไหม แล้วก็ไม่สบายใจอีกไม่สบายใจหนอกำหนดลงไปอีก สำเนียกลงไปมันดับไหมเกิดอีกดับอีกเกิดอีกดับอีกความไม่สบายใจเป็นอย่างนั้นไหมถ้าเห็นมันเกิดปุ๊บหายวับแล้วเกิดอีกก็หายวับมันก็จะหมดไปสิ้นไปสูญไปหมดไปสิ้นไปสูญไป จนหายไป นานๆโผล่ขึ้นมาอีกถ้าคนผู้ใดสังเกตปฏิบัติจะเห็นเหลือนิดเดียว เมื่อสติสมบูรณ์บริบูรณ์กำหนด สมมติเพียงคิดขึ้นมาคิดหนอเย็นลงไปเลยเงียบไปเลย เห็นไหม ถ้ามันหมดแล้วมันจะบอกให้รู้ทราบให้เราทราบเป็นยังไง เมื่อมันนึกถึงบาปอันนั้นใจนี่สงบเหมือนเดิมเห็นไหม ไม่เป็นทุกข์อะไร รู้อยู่ว่าเราเคยทำบาปแต่มันเย็นสบาย อันนี้คือบาปหมดแล้วตอนนั้น อันใหม่เกิดขึ้นมาอีกกำหนดอีกอันใหม่บาปเกิดขึ้นอีกกำหนดอีกมันไม่เกินความสามารถหรอก เรื่องบาปเนี่ย เอาออกได้อันนี้เรียกว่าตะทังคปหาน เข้าใจอยู่นะท่านล่า เห็นไหม เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัส อตีตังนานวาขมายะนัปปติกังเคอนาคตังยถาติตังปหินันตังอปตัญจะอนาคตัง ปัจจุปันนันจะโยธมังตัตถะตัตถะวิปัสสติ ถ้านึกถึงฆ่าไก่ย้ำอีก ถ้าเราไปย้อนไปที่เราเคยฆ่าอย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่างๆ อันนี้เรียกว่า บาป ที่เราเคยทำมานั้นมันเต็มหัวใจอยู่เมื่อมันนึกถึงบาปมันก็เป็นธรรมชาติของมันทำให้จิตใจเศร้าหมองเห็นไหม ถ้าเราไปนึกถึงอดีตเราไม่น่าเลยอย่างนั้นอย่างนี้แสดงว่าเราผิดปฏิบัติผิด อดีตที่ผ่านมาแล้วเราจะทำให้มันดีมันชั่วไม่ได้เดี๋ยวนี้เราไม่ได้ทำบาปไปวุ่นวายกับมันทำไมผ่านไปแล้วเข้าใจนะ เห็นบ่อุปมาเหมือนเราทานอาหารอร่อยอร่อย พอมันล่วงลำคอไป ขออภัยคันหากออกมาเป็นนั่นไหนที่กินอีกบ่ กินบ่ กินบ่ไม่ซี่ เห็นบ่ นี่ขนาดบ่ทันได้เป็นขี้นี่ดิขออภัย มันต้องเข้าใจจังซี่เรื่อง กรรมฐานนั่น ความจริงพระพุทธเจ้าตัตถะตถาวิปัสสติให้เห็นในอารมณ์ปัจจุบันนั้นๆเรานึกถึง อดีตมันเกิดขึ้นมาบาปมันเกิดขึ้นมา อันนั้นมันผ่านมาหลายวันหลายเดือนหลายปีแล้ว เห็นไหมอันนั้นคืออดีต เดี๋ยวเราก็จะคงจะตกนรกอย่างนั้นอย่างนี้อนาคตมันยังไม่ถึง เห็นไหม มันจะทำอะไรได้ เพราะนั้นพระพุทธเจ้าเรียกว่าตัตถะตถาวิปัสสติอยู่กับอารมณ์ปัจจุบันนั้นคือมันคิดก็รู้ว่ามันคิดเกิดดับไหม ถ้าไม่สบายใจก็ไม่สบายใจเกิดดับไหมความไม่สบายใจนะดูอย่างนี้ จึงชื่อว่าปฏิบัติชอบ เนอ นะอดีตยังไม่อดีตเนี่ยผ่านไปแล้วจำไว้อีกนะย้ำอีกนะ บางคนก็ไปคิดแต่เรื่องอดีตจนเจ้าของเครียด พะนะ คิดหลายพะนะเอา เป็นอย่างจังคิดแท้ ผมไปเฮ็ดแต่บาปมาอันนั้นแน่อันนี้แน่ไล่มาแซวอยู่เห็นบ่ โอ้ย เดี๋ยวนี้ท่านเฮ็ดบาปบ่ครับพะนะนะ แล้วไปวุ่นวายมันเฮ็ดหยัง เหมือนกับทานอาหารแล้วก็ขี้ออกแมนบ่ ถ้าใครเสียดายขี้ <laughs> เนาะก็แสดงว่ามีแต่หมาตัวหันตัวแมนบ่ มันอยากขี่ไหม <laughs> จังสินะว่ามันจังชัดเจนเนาะ คันว่าอมคอมันก็ถือว่าชัดเจนจังสินะเพราะญาทันละมันเป็นผู้ถาม นะส่วนมากก็เคยหลวงตาก็เคยอยู่ เห็นบ่มันบ่เคยได